เนาะ อืม ที่รอดไปได้
เขา
คิด
พี่น้อง ในระหว่างทางบินโดรนให้โดรนตกมา
เฮ็ดโดน
ตกอยู่ระหว่างทางพี่น้อง
มันมันสัญญาณขาดหาย
เออ
ขาดหายนะสงสัย
แล้วก็ ตกไปเลย
ตกไปเลยแบบสัญญาณมันหลุดนะนะเดี๋ยวเฮานำเบิ่งเนาะ
เออเราลองไปบุป่าน้ำเบิ่งไป ไปพี่น้องเกี่ยมไปตามหาโดรนอยู่ ระหว่างทางนี่ ขึ้นขึ้นไปง่ายน่าจะเป็นน้ำห้วยนี่ขึ้นไปน่าจะน่าจะขึ้นง่าย
เนาะ
เออไป
เฮาก็บ่ฮู้ว่าวิธีนำมันอยู่จั่งใดมันต้องอยู่อันนี้นี่เนาะ
อืม
อยู่บนตัวนี้
แสดงเข้าไปว่าอันนี้อันนี้มันน่าจะเคลื่อนไปนั่น
อันนี้เฮานี่อ่าอันนี้น่าจะโดน
อืม
อ๋อ
บินไปไกลโพด เออ เดี๋ยวไป นำหาโดรนกันพี่น้องบุป่าบุดง
ดูป่าก่อนบัดนี้ ยอด โอ้ประสบการณ์แรกเด้อพี่น้อง
นำใส่ห้วยนี่ขึ้นไปพี่น้อง มันน่าจะมีทางเลียบห้วยนี่ขึ้นไป หาจุดที่ว่าโดนตกนั่นเอง
แบบว่ามัน มันหลุดสัญญาณมันหลุดไปเลย
อืม
สัญญาณมันหลุดไปเลย มันต้องเกิดข้อผิดพลาดอะไรอันหนึ่งละ
อืม
บ่ได้ครอบเจ้าที่บ่ เจ้าที่แรง จริงๆ อ๋อ นำใส่ห้วยขึ้นไป ไปต้นทางละ
มาเบิ่งเส้นทาง เบิ่ง เบิ่งเส้นทางไปนำหาโดรน
สัญญาณ สัญญาณมันแดงนะ
เออมันเตือนแล้วเนาะ
มันเตือนอะไรดึงกลับคืนบ่ได้ มันดึงกลับคืนไม่ได้อ่ะ โอ้
พี่น้อง สัญญาณสัญญาณก็เห็นอยู่บ่ว่าเขากำลังไปกำลังไป
เห็นอยู่
เออ
เรียกโฟม
ขึ้นอยู่เนาะ
อืม
เออไกลเลยเนาะ ไกลแล้ว
อ่ะเดี๋ยวภารกิจ ภารกิจใหม่ โดรนตก อ่ะ
นำหาโดรนพี่น้อง
อ่ะทักทายสบายดีครับ BaoSuk อีกครั้งหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
ก่อนที่จะเดินทางไป บ้านกว้างเนาะเฮาก็ขึ้นบินเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เห็นเห็นโดรนตก
เลย ขาดบ่ถึงสัญญาณมันหายวับบาดเดียวบ่เห็นเลย กลับมาเห็นอีกครั้งหนึ่งคือเห็นแต่ใบไม้ติ่งแพบๆแพบๆแพบๆละ แล้วโดนกระดับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราตามหาเบิ่ง นี่เขาไปมาตาม สายห้วยเนาะ เขาจะนำไปตาม จี พี เอส สายห้วย อืม เรานำอีกเลย มันเป็นภูเขา มันไม่เป็นภูเขา
ใส่หัวพี่น้อง
ระวังนะ ลื่น ไปไปห้าแล้ว ไปก็เอ๊ะอยู่บัดนี้สิ มันขึ้นนี่บัดนี้ฮะ
นั่นนะ
เออเฮาหาทางขึ้นทางไหนบัดนี้
จ่ายแล้วป่ะ
เออเดี๋ยวจ่ายแล้วนี่
เออ
ต้องขึ้นนี่นี่เนาะ
เออ
เราต้องได้บนป่ามันบ่
ไปก่อนมันยังบ่ทันฮอดดอกเออ
แล้วเฮาโค้งเหรอเนาะ
เออ
อันนี้มันไปไกลเพียงไงนี่ ใส่ห้วยที่มันอยู่จอมภูนี่
ปีกออกมาเนาะ
โอ้ ขาดโบสุดเลย ขาดไม่ถึงเลย
ขึ้นนี่บ่
ขึ้นนี่เลย เดี๋ยวขึ้นนี่ไปแล้ว
ผู้ยอดเขาเลยเนาะ
ยอดเขาเลย ยอดเขาเอเวอเรสต์ ติดตามเบิ่งน้ำเฮาว่าภารกิจเฮาสิสำเร็จหรือบ่
ไป ปีนปีนภูแท้ๆ ไป ขึ้นทางนี้บ่ทางนี้ยังแตนบ่
ขึ้นไปวะ
ว่ายังแตนน้อยนึงนะ
นี่นะ อุ๊บ อุ๊บโอ้ ภูเทภูวาเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้ ภารกิจนี้ พวกเพื่อนเข้าไป ทำบุญเลย อืมจะมีสักครั้งนะ ไม่ตก ไม่มีใครที่บินไม่ตก เออ นี่จะอยู่โซนทางนั้นคือ
ฮะ
เดี๋ยวเราต้องขึ้นอีกก่อน
เออ
มันจะโอ้ยหนาม อือ น้ำน้ำน้ำ อือ อ๋อ ในจุดนี้ อยากเย็นซะเหลือเกิน อ๋อจะป่ามันแท้ล้วนๆเลย ไปที่ห้องเลยทุกคน
เออ
ไปถึงแล้ว
รอด เออค่อยรอดแล้ว
เนี่ย เราต้องจัดแจง ตำแหน่งของห้องก่อนพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งซันพี่น้องเบิ่งความซัน
นี่เลย
<laughs> เบิ่งความซันพี่น้องไป
โอ้ ยอดเลย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห
น้ำน้ำน้ำอย่าพาอย่าพามันเกาะเสื้อมันสิขาด
ขึ้นมาขึ้นไป เบิดมือละ
มันเกาะเสื้อไม่เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวฮะ เออ ฮะ
ไปพี่น้อง ต่อ โอ้ โอ้ย ภารกิจตามหาโดรน โอ้โห
เบิ่งภูสั้นสั้นพี่น้อง ปีนภูตามหาโดน <laughs> ภูบ่สั้นยังไงสุดซุปเปอร์สั้นเลยพี่น้องนี่
เปิดสั้น ขึ้นวิทย์พูนี่ก็โอเคเลยนี่
เออ
เอาเดี๋ยวเจอกันเทิงเลยพี่น้อง
เออ
เอาเอาเอาเลยจ้ะ
เออเออเออ
งานถึงจริงๆ ได้เลยทุก
เออ
อย่างนี้บอก นี่ก็นี่ เพื่อ
ให้มาเจอของแท้อีกเนาะ
ของแท้
ตึ๊บเลยบัดนี้ <laughs> จากจงโป่งๆมาเจอมันตึ๊บเลยบัดนี้ เออ โป่งๆมาเจอมันตึ๊บเลยพี่น้องแบบนี้เลย ป่าไม้แค้นนี่
โอ้โห
เบิ่งเบิ่งความชัน เบิ่งความความชันของการปีนภูตามหาโดรนพี่น้อง
เพื่อจะไปถึง เพื่อจะไปถึง
แต่ว่ามัน
เยอะ
พุ่นล้มลุกคลุกคลานนะพุ่น
สุดยอด ดีแต่พวกเรากินข้าวมาก่อนเนาะ
แต่สิได้อดข้าวอีก
ว้าวนี่ตัวมันตัวน้องหลานเลย
เออ เห็นหูหนูมาเจาะนี่ล่ะ โอ้ย
หักบ่ โอ้ เดี๋ยว ยอดภูเลยนะ โอ้ยสุดขนาด โอ้ เยอะ โอ้โห
หุ่นรอดไปพุ่นแล้วพุ่น
คนไปเที่ยวเลย
ยังตึ๊บไปทางหน้าไป มันน่าจะถึงยอดเขาแล้วเนาะ โอ้ยกลับมาแต่ว่ากับโบฮู้คือกัน เฮ้ย ไม่ต้อง เฮ้ย
เหนื่อย
เฮ้ย
ไปแล้ว
กันละ
ไปหาหม่องไปกัน หาหม่อง ที่รอดไปได้กัน
เบิ่งทาง ทางขึ้นไป โอ้เริ่มไข้แล้วพี่น้อง เริ่มไข้แล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
เริ่มไข้แล้วพี่น้อง
สุดยอดเลย นี่นี่เดี๋ยว
ใกล้บ่
ไปดิ
เออ
ใกล้ละ
ซื้อขึ้นไปหน่อยเนาะ
ซื่อๆขึ้นไป โอ้โห เหนื่อยมาก สมัยกันนะ
มันมี มีต้นไม้ซื่อๆเดี๋ยวนี้อันนี้ฟูร้อนนี่สั้นขนาดนี้
นั่งก่อนน้อง อะไร เออ เลยยันต้นไม้ไว้
ตอนนี้ ตอนนี้เขาปีนขึ้นมา สิบสาม สิบสี่นาที สิบสามนาที
สุดยอดเลยแต่ตีนภูขึ้นมาถึงภู แต่เกิดบ่เตียงก็บ่เคยปีนไม่ใช่ใช่ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยมาก เอาเช้าเมื่อยก่อนพี่น้อง เช้าเมื่อยแล้วจัง สืบต่ออีกนิดนึง
ไปพี่น้อง เดี๋ยวนี้ออกเดินทางต่อเนาะไปตามหาโดรนเพราะว่ายังบ่ทันถึงยอดเขา ยังบ่ทันถึงจุดที่ว่าโดรนตกนั่นเอง
ตกอยู่ยอดภู ป่าไม้แท้ โอ้ ไปทางไหน โอ้โห มันมี มันมีอุปกรณ์อะไรเลย นั่นคือ ไม่หนึ่งสิบเลย ถูกมาที่ไหน เข้าไปหาแห้งยังเฮ็ดมาซ้ำเฮา เห็นหัวที่เลย เฮ็ดถึง ถ้าบินอยู่ต่ำเด้ ถ้าบินอยู่ต่ำเลยความสูง บ่พอ โอ้ยน้ำกับบ่มี นั่น
ไปไป
โอ้ย
ถึงแล้วพี่น้อง
เมื่อยก่อน
ยังไม่ถึงภูเขาเนาะยังเขา
พอละมีแต่พุ่น ไปทางซ้าย
เออ
นี่พี่น้อง
เออ
จุดพิกัด นี่
เออใกล้ๆแล้ว
ใกล้ละ
เออยังใครแต่ทางมันเริ่มง่ายแล้ว
โอ้ย
ใครแต่ทางเริ่มง่ายแล้ว
น้ำกับพอได้ถือเด้คิดว่าทางไปแป๊บเดียวเนาะ
ไปพี่น้องเดี๋ยว เดินทางกันต่อเพราะใกล้ๆฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้ๆฮอดจุดโดนตกแล้วเพราะว่า จี พี เอส มันจับใกล้ๆฮอดแล้วเนาะ เออเออเออ ฮะเออ อยู่พื้นดินเลยเนาะเนาะ เพื่อนว่าน่าจะตกแถวนี้เนี่ย ใส่เนาะ ตกอยู่พื้นดินพี่น้องแต่ว่า บ่ฮู้ว่าอยู่แถวใด มันแถวป่าตึบๆนะบ่ มันกายเลยที่เนาะ เฮ้ย
ตายแล้ว
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
ยัง แป๊บ
เฮ้ย ยังบ่เห็นคือกัน เอ้ยใส่เนาะโดนนี่ อยู่จุดนี้แหละเนาะ
แม่นอยู่จุดเทิงละ
ไม่มีว่ะ
อ่ะ เดี๋ยวน้องมายื้อเอา เอาอันรีโมท
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวให้ซุก นำอยู่ใกล้ๆบ่
อืม ใกล้ๆเลยเนาะน่าจะใกล้ๆเลย
โอ้โห ยอดน้อง ยอดพี่น้องสุดยอด อยู่ใส่เนาะ เจ็บเงินบ้านเฮา ใช่ไหม
จัง ปิ่นปิ่นมามันอะไรอยู่นี่เด้ อันนี้ผัดไก่ใช่ไหมอยู่นี่
อยู่เทิง
แม่นอยู่ร่มป่ะ
อยู่เทิงโอ้
ฮะ
โอ้แกน
เออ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 แต่
โอ้ย ล้มลุกคลุกคลานพี่น้องเลย
โอ้
เป็นแบบน้อย ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไป มันบุค้างอยู่ต้นไม้สิ
ไกลอะไร เออ ก็มันอยู่เทิงนี้นะเนาะ แถวๆนี้นะ อันนี้แม่นบ่เห็นเครือแฮมนี่ แม่นบ่เครือแฮมนี่
มีปะ
นี่นี่นี่ ใหญ่ๆนี่ เพียนแม่นอยู่ได้นี่ แม่นบ่พี่น้องเครือแฮมคือคืออยู่ได้
เหนื่อยจัง เหนื่อยจัง อ๋อเห็นแล้วทุกคน
อืม
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขายจุดพิกัดบ่ พี่น้องเห็นแล้ว
เห็นแล้ว เออนี่ โอ
โบ้
เจอแล้วจ้า
น่าจะบ่เพเนาะ
โอ้ไม่เป็นไร
โอเคสะมันต่ำต้นไม้อีหลี
เห็นแล้วน้อง
เพิ่นเห็นแล้วพี่น้อง โอ้ สมควร
สมควร
กว่าจะเห็น
เห็นแล้ว
เราเห็นแล้วโดน
ทำไม ทำไมถึงหนีจากฉัน มาจัน เข้ามา
ในที่สุดก็เห็นบ่บ่เสียหายน้อยเนาะ
ธรรมดา
เออ
สัญญาณขาด
เออ
แต่ว่ามันมีต้นไม้หลายอยู่จุดนี้นะ
เห็นเรียบร้อย โดน ในที่สุดก็เห็น ยังใครแต่มันบ่เสียหายมันบ่แตกบ่หยัง
เหนื่อยมาก บ่เป็นหยัง
มันน่าจะต่ำต้นไม้เนาะ
มันถอยหลังกลับ
มันสูงนะอยู่พี่ แม่นก็มันสูงสูงนี่
มันสูง
เรา
เจอแล้วจ้ะ โอ้ บ่ฮู้ว่า ระดับ จากพื้นดินขึ้นมาเนี่ยอยู่จอมภูเลยพี่น้อย จอมภูจอมเขาเลย
เออ
โอ้แก้วตัวนี้ออก แม่นบ่
จังหวะแก้วครอบมันวะ
อืม ตกวันนี้ ลองหาเบิ่ง
เออ
ขอบมัน
เกี่ยวขอบมันตกพี่น้องขอบกล้อง
เดี๋ยว ปิดไว้ก่อน แต่ก็สามารถซื้อใช้ได้อยู่
พี่น้อง ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะพี่น้องเนาะ ได้หลายนาทีเติบขึ้นมาถึงโอ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง
้สูงสูง ก็ยังบ่ทันถึงยอดเขาอยู่ได้แต่ว่ามันก็สูงสมควรพี่น้อง อยู่ลุ่มอยู่พูนอยู่ตรงหน้าอยู่ลุบๆพูนเนาะก็เลยแบบบ่คิดว่ามันสิ ต่ำต้นไม้นะพี่น้อง เลยแต่ว่าอยู่จุดนี้มันสูงหลายนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเหือ ไปก่อนพี่น้อง อี พี นี้สบายดี ประสบผลสำเร็จ
เขาสิลงทางไหน?